สวัสดีค่ะ พั้นซ์เจสิตา อล่ำคำ มิสแกรนด์สมุทรปราการ 2024 ค่ะ
อยากให้พูดถึงตัวเองในเวอร์ชั่นของการลงประกวดมิสแกรนด์ให้กับชาวมาดามเม้าท์ได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
เวอร์ชันการเป็นนางงามนะคะ ไม่ได้ง่ายเลย แต่ก็ไม่ได้ยากค่ะ หนูก็เริ่มจากการที่หนูว่างๆนะคะ แล้วก็เพิ่งเรียนจบด้วย แต่ว่ามีคนติดต่อมา ก็เลย ด้วยความที่เราชอบการเป็นนางงามอยู่แล้ว ชอบดูนางงาม ทีนี้เราก็เลยพอมีโอกาสเราก็เลยคว้าไว้ แล้วก็ฝึกพัฒนาตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองเป็นพิเศษมากยิ่งขึ้นค่ะ
หลังจากที่มีคนติดต่อมาเงี้ยค่ะทำไมพั้นซ์ถึงตัดสินใจที่จะลงเวทีของมิสแกรนด์นะคะ
ก็พันรู้สึกว่าเวทีเนี้ยเป็นเวทีที่แบบไม่ใช่แค่แบบว่า ต้องมาเดินสวยๆเป็นนางงามนะคะ เวทีเนี้ยยังสร้างอาชีพให้กับนางงามทุกคนด้วยค่ะ
หลังจากที่มงสมุทรปราการลงเราแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนที่มงลงหัวเรา
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็คิดว่าความพยายามของเราเนี่ยมันทำถึงแล้วจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องไปแข่งรอบประเทศต่อ ก็ต้องพยายามมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
แล้วตอนในขณะที่ตอนเนี้ยมันใกล้ที่จะเก็บตัวกองใหญ่แล้วใช่ไหมคะตอนนี้มีการแบบฝึกเดินหรือว่าฝึก speed ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ฝึกเดินเพิ่ม ฝึกทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าที่เน้นคือฝึกเดินแล้วก็ดูแลผิวพรรณตัวเองค่ะ
อืม อ่ะงั้นพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเราบ้างค่ะอยากให้พั้นซ์ช่วยแนะนำกับผลิตภัณฑ์ให้กับแฟนๆมาดามเม้าท์ได้รู้จักหน่อยค่ะ
ค่ะ ที่บอกว่าดูแลผิวพรรณนะคะ พันใช้ตัวนี้เลยค่ะ synfiner Mix ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟเบอร์ค่ะ ทานก่อนนอน ตื่นมาก็คือรู้สึกว่าแบบโล่งมากค่ะ เพราะว่าเป็นตัวนี้ค่ะช่วยเรื่องขับถ่าย อย่างพันจะทานเนี่ยเป็นรสพันค่ะ ตอนนี้มี7รสชาติเลยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนรสชาติเหมือนน้ำผลไม้จริงๆเลยค่ะ นี่ที่พันทานเป็นตัวนี้
ทานง่ายใช่ไหมคะ
ทานง่ายมากค่ะ
อืม
สามารถซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ หรือว่าตามโซเชียลมีเดียได้เลย search ว่า synfiner Mix นะคะ มีของแถมของแจกเยอะมากๆค่ะ
ส่วนตัวแล้วพั้นซ์ชอบรสชาติไหนที่สุดคะ
ชื่อพันก็ชอบพันค่ะ ชอบอันนี้
มันจะรสชาติไงช่วยอธิบายให้แฟนๆหน่อย
มันแบบเป็นกลิ่นพันนะคะ เหมือนผลไม้รวมอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยดูแลรูปร่าง
ถ้าตอนนี้ก็ยกให้อันตัวนี้เป็นนางเอกของเรื่องเลยค่ะ
ของเรา
ของชีวิตเลยค่ะ
อ่ะหาซื้อได้ที่ไหนช่วยฝากอีกทีหนึ่งค่ะ
หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ หรือว่า เพียวบิ๊กซีค่ะ หรือว่า search ตามโซเชียลมีเดียนะคะ ชื่อว่า synfiner Mix ค่ะ
สุดท้ายพันอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆบ้างอยากให้ช่วยส่งกำลังใจให้พันในการที่จะเข้ากองใหญ่แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆกับแฟนๆหน่อยค่ะ
ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้พันแล้วก็จังหวัดสมุทรปราการด้วยนะคะ สามารถติดตามพันให้กำลังพันในช่องทางโซเชียลมีเดียของพันได้เลย พั้นซ์สิตาค่ะ ในทาง Instagram แล้วก็ TikTok แล้วก็สแกนลิงก์เข้าด้อมได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ